ชะโดครับผม มาอย่างใกล้เลยครับดูครับดูครับ นี่ครับผมมาถึงหมายแล้วครับ ใช้เวลาเนี่ยผม ครึ่งชั่วโมงครับประมาณครับผม20 กว่าโลครับ25 โลน่ะได้ครับผม ทางที่มาก็แบบนี้ครับทั้งทางครับผม ข้างนอกก็แบบนี้เลยครับ แต่ก็ใหญ่กว่านี้หน่อยครับผม ทางลำบากไปหน่อยครับ แต่ก็รีบมาครับผมรีบมายิงปลาครับ เพื่อนบอกปลาลอยเยอะครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับผม เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวใส่กระบอกเก็บไซส์ใส่ลูกดอกเดี๋ยว ไปเคลียร์แล้วผม เดี๋ยวไปครับผมลุยครับ เราหลวมมาตัวนี้ แต่มันเป็นไรครับ เดี๋ยวขึ้นยางรอแล้วผมไม่รู้จะขึ้นไหวเปล่าครับยางโคตรตึงเลยครับผม ดึงไม่ถึงครับ โอ้โห โอ้ไม่ไหวครับ ตึงเกินครับผม ที่เกี่ยวลูกดอกผมอยู่ไกลไปหน่อยครับ โอ้ยเหนื่อยครับ เมื่อยางมันจะสุดอยู่แค่ถึงนี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนลูกดอกครับผม อีกดอกนึงประมาณนี้ครับที่เกี่ยวลูกดอกครับผม ดอกนี้มัน อยู่ไกลไปหน่อยครับไม่ไหวครับผม ดึงไม่ไหวครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกดอกแล้วครับผม ยางโคตรแข็งครับ เจอปลานิลนะครับผมฝูงหนึ่งครับ ประมาณ 4-5 ตัวได้ครับผม เห็นเข้ามานี่ครับ ที่หญ้านี่ครับผม เห็นตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่ายไปไหนครับ ฝูงหนึ่งครับผม น่าจะไปเล่นน้ำใหม่ครับ น้ำขึ้นครับผม รอบที่แล้วผมมาน้ำน้อยกว่านี้ครับ นี่น้ำเยอะขึ้นหน่อยครับผม เมื่อกี้เจอฝูงหนึ่งไม่ทันขึ้นปืนครับ หายแล้วครับผม เจอแล้วครับผม เห็นแต่ลางๆครับ ลางๆก็จัดครับผมนู่นครับ มาว่ายเข้าไปแล้วครับ มองแทบจะมองไม่เห็นเลยครับผม ไม่รู้ว่าไหนปลาไหนไม่ใช่ปลาครับ ผ่านเรดดอทนี่หนักแล้วผม ต้องยิงสุ่มเอาอย่างเดียวครับ มันอยู่แต่น้ำลึกๆนู่นครับ มันไม่โผล่มานี่เลยครับผม โอ้มาแล้วครับนี่ครับ โอ้ย3ตัวครับผม โอ้ไม่ใช่แค่3ครับเป็นฝูงครับผม โอ้ยตัวใหญ่ไปครับ ลีลาจัดไปแล้วครับผม เจอแล้วครับ มันลงแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ ไม่ใหญ่ก็ยิงไว้ก่อนครับถ้าโดนนะครับผม ไม่โดนครับ ไม่โดนนิดหน่อยครับผม ปืนผมออกซ้ายครับ30 เมตรครับผม <laughs> ระยะนี้ เดี๋ยวมาหมายนี้ดูครับผม หมายปลานิลใหญ่ครับ เมื่อก่อนที่ผมมานี่ ที่เจอปลานิลใหญ่ครับผม แถวนี้นี่มีแต่น้ำครับ ตอนนี้เนี่ยโหย แห้งหมดครับผม น้ำไม่ขึ้นครับปีนี้น้ำน้อยครับผม ถ้าไม่ใช่แถวนี้นี่มีแต่น้ำครับผม ตอนนี้นี่แห้งหมดแล้วครับ น้ำไม่มีครับผม แต่เนี่ยหญ้าครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่า จะมีปลาไหมครับ ดูครับ น้ำแห้งครับผม เดี๋ยวไปนู่นครับผมเดี๋ยวเดิน ไปนี่ครับ นี่ครับผมเดินเข้ามาถึงแล้วครับ น้ำแห้งครับผม เดี๋ยวลองขึ้นตัวนี้ดูครับ อยู่แค่แถวนี้พอครับผมข้างในนู้นไม่เจอปลาครับ เข้าไปก็น่าจะเหนื่อยฟรีครับผม เดี๋ยว ลองอยู่ตรงนี้ดูครับ เผื่อเจอชะโดเข้าครับผม เผื่อจะเข้ามาหาลูกปลาครับ ไม่ใช่ก็เผื่อได้เจอปลาช่อนครับผม ปลานิลนี่ ไม่น่าได้หวังครับผม ไม่ได้เจออยู่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวขึ้นตัวนี้แล้วผม ข้างบนนี้ขึ้นไม่ได้ครับ ตัวนี้ขึ้นไม่ได้ครับผม มีต้นนี้ต้นเดียวครับ ไปครับผม ขึ้นดูครับ โอ้ยพอขึ้นมานี่ เหมือนจะไม่มีปลาครับ น้ำโคแห้งเลยครับผม <laughs> ไม่น่าเจอปลาผมแต่เห็นน้ำดิ้นดิ้นอยู่นะครับ ไม่รู้ปลาเลยครับ สงสัยต้องเดินเข้าไปด้านนู้นครับ เดินข้ามไปด้านนู้นแล้วก็ไปยิงแถวนู้นครับผม แถวนู้นก็ น่าจะไปไม่ได้ครับ เป็นเขตเขาครับผม ถ้าไม่ใช่ด้านนู้นนี่สวยเลยครับผม แจ่มมากเลยครับด้านนู้น เหมือนจะเป็นปลาครับนู่น ปลา ลูกตกครับ ยิงไม่ถึงครับผม ติดแน่เฉยครับผมดูครับ แน่เต็มเลยครับ แน่เก่าหรือแน่ใหม่ก็ไม่รู้ครับ ไปเอาลูกดอกก่อนครับผม โอ้น้ำลึกด้วยครับนู่นครับผมปลา กำลังเข้าเลยครับผม ร้านมาติดแน่เฉยครับ เรียบร้อยครับผม แน่ใครไม่รู้ครับ ดึงซะเลยครับผม <laughs> ขาดนิดเดียวไม่เป็นไรครับ ไปครับผม เดี๋ยวหายิงตัวนี้ดูครับ เราไปหาพุ่ม ซุ่มดูครับผมว่าจะมีไหมครับ ถ้าไม่มีก็ค่อยข้ามไปด้านนู้นครับผม ไปครับผม ลุยครับ จะดูครับผม มันยังใกล้เลยดูครับดูครับ ไม่โดน โอ้ ไม่โดนครับ โอ้ย พลาดเลยครับ โห มาจัดจานเลยครับ โอ้ย พลาดแล้วผม โอ้โหไม่คิดว่ามันจะมาใกล้ขนาดนี้ครับ ไล่กัดลูกปลามาครับผม เหมือนไล่กัดปลาช่อนมาครับ เห็นปลาช่อนมาว่ายมาเนี่ยครับผม มันว่ายมาตามโหยิงไม่โดนเฉยครับ เหวอเลยครับผม โอ้ย มาอย่างใกล้ครับผม ยิงไม่โดนเฉยครับ โอ้โห ไม่รู้ น่าจะมาสองตัวหรือเปล่าไม่รู้ตัวนั้นก็น้ำดินครับผม มาถึงนี่มันย้อนแสงพอดีครับ โอ้โห คิดว่าจะเจอครับ โอ้ย ไม่รู้เล็งต่ำหรือเล็งสูงครับผม โอ้ จะจะเลยครับผม โอ้ยพลาดเลยครับ โอ้ยพลาดของใหญ่เฉยครับผม เดี๋ยวรอไหมครับเผื่อจะเข้าไหมครับผม ข้ามมาถึงแล้วครับ เมื่อกี้เห็นน้ำดิ้นๆครับผม มีตัวครับ หอบแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นยานก่อนครับ เผื่อเจอของใหญ่ครับผม ยางก็ตึงเกินครับผมไม่ไหวครับ เห็นน้ำมันดิ้นตัวนั้นครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ นี่ครับเดินมาทางนี้เลยครับผม ไม่ไหวครับผม เหนื่อยครับ <laughs> กว่าจะมาถึงหอบครับผม เดี๋ยวรอดูครับน้ำดิ้นอยู่ครับผม เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอปลาขึ้นครับผม ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผม ปลาไม่ลอยแล้วครับ ลากันบนต้นไม้แล้วครับผม <laughs> วันนี้แห้วครับผม ไม่ได้ปลาเลยครับ เสียดายผมตัวใหญ่ครับจะดู ยิงไม่โดนครับ เนี่ยยางก็ขาดครับผม เส้นนี้เส้นที่3แล้วครับ เส้นแรกยิงแล้วก็ลูก เป๋ครับผม ออกซ้ายออกขวาครับ พอไปอีกเส้นหนึ่งก็ ยางขาดครับผม เส้นนี้ก็ไม่ได้ยิงครับ ปลาไม่ลอยครับผม โอ้โห วันนี้ เหมือนดวงจะดีแต่ก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ไม่ได้ปลา เดี๋ยวคลิปหน้ามาซ้ำใหม่ครับผม รอบหน้าผมจะมัดยางมา2เส้นเนี่ยครับผม มาเผื่อไว้เลยครับ เดี๋ยวรอบหน้าต้องเตรียมมาดีๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ